สมาชิกนั่งหลัง ของเรา
ใจดีเนาะ
แดงนะคะเขาเรียกเป็นยาค่ะ อ๋อเป็นระบบน้ำหยดทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยทั้งแปลง
ทั้งแปลงนี้ค่ะเป็นระบบน้ำหยดหมดเลยเอ้ยเหมือนต้นงิ้วเลยค่ะใช่ต้นงิ้วไหม
ใช่ต้นงิ้วครับอันนี้
ต้นงิ้ว
งิ้วแดง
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 งิ้วแดง งิ้วแดง งิ้วผา มันต่างกันเหรอคะ งิ้วผา
เขาอยากเนี่ย
เดี๋ยวรอทีมงานเดินมาก่อนค่ะน่าจะใช้เวลาสักนิด
น้ำห้ามคืนน้ำ
ตัวนี้
เขาเรียกอะไร
หักยอดจิ้มปากเอายางจิ้มปากรักษา
สบู่แดง สบู่แดงกับสบู่ขาวมีสองอย่างแต่ต้องใช้
สบู่แดง
ไม่ใช่ครับ
แก้ไขโรคปากนกกระจอกส่วนตัวนี้คือปรงนะคะปรงป่านะคะเหมือนตะขาบนี้
ต้นบักเหย้า
เย้าแดง
อ๋อต้นคนทาต้นคนทาเป็นยาห้าราก
ยาห้าราก
ใช่แต่ว่าแก่นมันเนี่ยเอาไปแก่นลำต้นเนี่ยไปเข้าตำรับยาไตกับยามะเร็งครับ เป็นตัวช่วยขับปัสสาวะแล้วก็บำรุงเลือดครับ
นี่นะคะต้นคนทา
ร่างกายคนทา
นี่ต้นคนทานะคะ
แข็งมาเป็นไม้แข็ง เป็นลักษณะไม่เป็นต้นไม้เป็นต้นไม้ที่อาศัยพี่เลี้ยงเป็น คล้ายๆกับไม้ล้มลุกครับ ใช้เพียงต้นไม้ต้องปลูกต้นไม้ใหญ่เงี้ยให้เขาพันขึ้นไป
คนทา
ใหม่เพิ่นกัดแกนนี่
เนี่ยค่ะต้น
เลื่อยใบงามไปเลย
ที่อยู่
เรื่องปลูกไว้เป็นพี่เลี้ยงด้วยแล้วก็ปลูก ต้นนี้ครับให้เขาเกาะไว้ อันนี้ผมขายไอ้ ต้นไอ้คนทานะครับก็กิโล100 บาทนะครับ
กิโลละ100
กิโลละ100ครับ
อันนี้คือมันใหญ่
เอาส่วนไหนส่วนไหนคะ
ส่วนต้นนู่นนะต้นใหญ่นะต้นใหญ่นะครับใช่ต้นครับนั่นเห็นต้นใหญ่มันที่เป็นน้ำหนามเนี่ยครับ
อ๋อที่เป็นน้ำหนาม
นั่นแหละครับแล้วต้นมันเขาจะถ้าเราไม่ปลูกต้นไม้เขาจะล้มปลูกกับพื้นเลยจะมีแบบนี้
มันเป็นเหมือนเครือ
แล้วต้องมีพี่เลี้ยงครับ
หนามก็ต้องมีพี่เลี้ยงประคองคือต้นนนทรีเป็นพี่เลี้ยงประคองไว้
แล้ว
ที่บ้านมีกิ่งสักกิ่งไหมอยากได้
เดี๋ยว
จะเอาไปค้นเขาเพิ่นว่าป้องกันคุณใส
เอาเหรอ
ไม่จริงหรอกครับไม่เชื่อ
เอา
ที่เป็นแบบ
สีขาว
เรียกเป็น
ปากนกกระจอก
เนี่ยครับแตะน้ำเนี่ยครับแตะที่ปลาย
มุมปาก
ใช่จะหายได้ไวเลยแล้วก็เรียกว่าใครที่ลิ้นเป็นแผลแตะได้แล้วเนี่ย แตะลิ้นเป็น
สบู่แดงบ่
สบู่แดง
แม่นค่ะ
แต่ต้องคายน้ำทิ้งนะครับ
แดงกับสบู่ขาว
สบู่ขาวเขาจะมีพิษ
ภาษาบ้านเรา
ขาวมีพิษใช่
บ่แม่น บางอย่างว่าแบบนึงสบู่ดำ
ใช้แดงสบู่ขาวเราจะไม่ใช้
อันนี้สบู่แดง
อันนี้สบู่แดง
ครับแล้วก็
ที่สวนจะเยอะ
อันนี้จะเป็น ว่านหัวขวาน อันนี้ว่านหัวขวานเนี่ยถ้าใครโดนแมงงอดหรือแตนต่อยเนี่ยจะเอามาทาใช้หัวเนี่ยหัวก็จะเป็นหัวกลมๆสีขาวมาทา แล้วมันจะดูดพิษแต่ว่าถ้าเราไม่โดนอะไรแล้วมาทามันจะคัน
อ๋อ
แต่ไม่มาก
ก่อน
แต่ถ้าโดนจะไม่เป็นไรเลย มันจะช่วยถอนพิษได้ดีนะครับว่านหัวขวาน อันนี้
มีแตนไหมแถวนี้จะได้ลอง
เอามีเอาลงไหมครับครับ
แตนอยู่ข้างล่าง
อย่าอย่า อย่าอย่า
เป็นภาคปฏิบัติได้ไหมคะ
แต่รู้ไหมไม้พยุงเนี่ยไม้พยุงนะคนที่เป็นมะเร็งเนี่ย ถ้าจริงๆไม้พยุงเนี่ยควรเอาแก่นของพยุงนะครับไปชงเป็นน้ำชากินทุกเช้าเซลล์มันจะลดเลยแล้วไปสามารถไปตรวจค่าของมะเร็งได้เลยนะครับง่ายๆ แต่คนเขาไม่รู้กันเฉยๆใช่แก่นพยุงเนี่ยครับใช่แก่นพยุง แก่นพยุงชงเป็นน้ำชา แต่ต้องประกอบกับใบเตยเพราะอะไรเพราะใบเตยมันช่วยขับปัสสาวะต้องมีประกอบอย่าใช้ยาเดียวพยายามมีตัวประกอบด้วย
ขอถามหน่อยค่ะการที่จะเอาตัวนี้ไปทำยาเป็นแก่นต้องอายุเท่าไหร่
อายุ 5 ปีขึ้นไปครับ
5 ปี
5 ปีก็มีแก่นแล้วแต่ว่าแก่นมันก็เป็นแค่แก่นส้มต้องเอาแก่นที่เป็นสีดำ
อ๋อต้องเป็น
ดำแดงนะครับ
เราต้องล้มต้นมันเลยเหรอคะ
ไม่กิ่งก็ได้ครับ
ไม่กิ่งก็พอนะ
ใช่หรือรากก็ได้ แต่ว่าอย่าเอา จำไว้เลยห้ามจำไว้เลยนะครับยาเนี่ยอันนี้จำไว้นะครับว่าแก่นไม้หรือต้นไม้เนี่ยที่มันตายแล้วห้ามมาประกอบยาห้ามมาเข้ายาห้ามมาต้มกินไม่เอาที่มันตายแล้วนะรากพยุงที่ว่าตัดเป็นตอมาต้มกินก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีสารสำคัญทางยาและมีอันตรายด้วย
คือยามันคือมันไม่มีคุณทางยาเลย
ไม่มีสารสำคัญทางยาแล้วและเป็นพิษด้วยครับเพราะมันเกิดการหมักหมมของเชื้อหลายๆอย่างแล้วไม่ได้ต้นไม้ที่ตายแล้วก็เหมือนกัน การต้นไม้ที่ตายแล้วเนี่ยสมมตินะต้นไม้ตายปั๊บเนี่ยเปลือกเขาเนี่ยจะอม แล้วก็พูดว่าจะเน่าเสียเป็นเชื้อราอยู่ในนี้แล้วพอเรามาต้มเป็นยามันก็จะเปรี้ยวเปรี้ยวอะไรเงี้ยมันจะเกิดฟองเรากินเข้าไปก็ท้องเสียอันตรายครับ
ตระกูลที่ตายแล้วใช้ได้ก็คือขอนดอก
ใช่ถูกต้องครับ
จำได้อย่างเดียว ใช่ไหม
อันนี้ต้นช้างน้าวนะครับ
ช้างอะไรนะคะ
ต้นช้างน้าว ใช่ ใช่เนื้อเปลือกเนี่ยเป็นสีเหลือง
ขอนดอก
เนี่ยเราเดี๋ยวเราช้างน้าว
อันนี้กี่ปีแล้วคะ
นี่เป็นสีเหลืองนะครับเนี่ยสีเหลืองอันนี้ช้างน้าว
ช้างน้าว
ช้างน้าวเป็นยาผลเป็นยาแก้ไข้นะครับช้างน้าว ช้างน้าวนางหวานอยู่ตามป่านางหวานคล้ายๆต้นบักเบนอ่ะ
ช้างน้าวนางหวาน
ใช่จะคล้ายๆกันเป็นยาใกล้เคียงกัน
ช้างเน่า
แต่ว่าถ้า
ดีๆได้
แต่ถ้านางหวานอาจจะไม่รู้จักกันนางอย่างไม่มีอย่างเดียวมีสามชนิดนะครับตัวนี้มีสาม
มีหลายแนว
กาสามปี
อันนี้ไว้พวกเข้าเนี่ยต้นนี่
อันนี้ผมยกตัวอย่างไม่ต้องเอาใหญ่หรอกนี่ครับเดี๋ยวดึงให้ดูตัวอย่าง หมาที่โดนงูเห่าเป่าตานี่ครับเอาต้อนใหญ่ๆเท่านิ้วโป้งมือนะครับนี่ครับจำไว้เลยตัดข้อออกนี่ครับตัดข้อออกครับแล้วก็เป่ายางใส่ช้อนแล้วก็หยดใส่ตาหมาหายในแป๊บเดียวไม่เกินครึ่งชั่วโมงหมาที่แสบตาเอามือเนี่ย เพราะตาเนี่ยหายเลยครับ
ต้นยังก็
ตำลึง
ตำลึง
เถาตำลึง
แต่ต้องเอาเถาที่เท่านิ้วโป้งมือนี่นะครับเป่าเอายางใส่ช้อนแล้วก็หยอดใส่
มันอยู่นำหน้าเขาหลายตัวนี้
ได้เหมือนกันได้เลยมาแต่ต้องรีบทำนะไม่งั้นแต่เดี๋ยวตาจะขาว
นี่ต้น
เขาสิงโต
นี่ต้นนี่เขาเจ้า
แล้วใบมันน่ะใบเขานะครับ
ใส่เหล้าให้เขา
ใบเขาตำใส่เหล้าขาวรักษางูสวัสด์ได้ แต่งูสวัสด์มีหลายวิธีนะใช้ยางกล้วยก็ได้ยางปลีกล้วยก็ได้แต่อย่างไรต้องมีเหล้าขาวทำไมถึงมีเหล้าขาวแล้ว
เพราะมันกินกับเบิดที่เขา
ทำได้ใต้ที่หนองได้ไว แต่ถ้าใช้เราไม่ใช้มันจะช้าเราต้องการให้หายไวอยู่แล้วทุกคนที่เป็นนะครับ
เปิ้นวางได้ขอไทย
พญาไร้ใบ ก็เป็นสมุนไพร
ถามหมดที่ละต้นยัง
พญาไร้ใบ3,000 งานนะพญาไร้ใบ
พญาไร้ใบ
พญาไร้ใบ3,000 งาอะไรเลยอันเดียวกัน
พญาไร้ใบ
มีชื่ออีกชื่อนึงอะไร
ยอดด้วน
ฟังตัวนี้
ชื่อมันเยอะมากเลยครับ
เราจะรู้ในเรื่องพญา
3,000 งา
ใบนี่ยาง
กี่ปีนะครับ
ไหนครับ
อ๋อ
ตัวนี้ประมาณเดี๋ยว
พวกงู
ไม่ตัวนี้ประมาณ4 ปี 5 ปีนะครับ อันนี้ถ้าฝางภูเขามันจะขึ้นแบบนี้แหละครับมันจะขึ้นแบบแหนงแต่ถ้าฝางเกษตรจะขึ้นต้นเดียว
ฝาง
ต้นอะไร
ต้นฝางแดง
ฝางแดง
ฝางแดง แต่ว่ามันไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่คนทานะคนใบคนละอย่างเห็นไหมครับ
คล้ายคนทา
บางคนบางที
อ๋อนั่นใบคนละ
เพราะว่าไม่ฝาง
คนทาจะเป็นใบคล้ายจิ้งจกเล็ก
ใช่ แล้วฝางเกษตรเขาจะไม่หนามจะไม่เยอะแบบนี้ถ้าฝางภูเขาหนามเขาจะเต็มตัวเลยครับ
อันนี้ฝางแดง
ฝางแดงภูเขาครับเขาจะเนื้อเขาจะแดงมากอันนี้มีแก่นแล้วครับเนี่ยแก่นเยอะเลยครับแต่ถ้าฝางเกษตรขนาดนี้ยังไม่มีแก่นนะขนาดนี้แต่นี่ฝางกันหมดแล้ว กิ่งก็มี
คนละฝาง
กิ่งเล็กก็มีแก่นนะครับ
อันนี้ฝางอันนั้นใช่ไหมคะที่นู่นที่เป็นหนาม
ใช่อันนู้นใช่ครับ
อันนั้นคน
อันนั้นเห็นไหมถ้าเราไม่มีต้นไม้เขาจะบานเห็นไหมครับเกะกะหมดเลย
คนทาที่ว่าต้นแรก
โลละ100อ่ะ
ใช่โลละ100ใช่ แต่
ข้างในเป็นกระแจะใช่ไหมคะ
ไม่ใช่กระแจะไม่ใช่ถ้ากระแจะมันจะหนามมันจะไม่ใช่แบบนี้ครับถ้ากระแจะอีกอย่างหนึ่ง
อันนี้
นิ้วน้ำ
ต้นนี้แหละครับ
ค่ะ
อ๋อโอ้ยไม่ใช่อันนั้นต้นไอ้สีเสียดครับ
อ๋อสีเสียด
อ๋อไหนสีเสียดคืออยู่ตรงไหน
ต้องบุกเข้าไป
อันไหนคือสีเสียด
โอ้ย
สีเสียดนี่มันมีอยู่ในที่เราเรียนมานะ
อันนี้เหรอคะสีเสียดอันนี้คือสีเสียดอ๋อนี่คือสีเสียด
สีเสียด มันตายไปเป็น
ตายแล้ว
อ๋อนี่ตายแล้ว
อ๋
ออันนี้ตายแล้ว
เขาเดี๋ยวเขาจะร่วงเองหลุดเอง
อ๋อใบเขาจะหลุด
นี่เขาจะหลุดเองกิ่งเขาจะหลุดเองครับ
กิ่งหลุดแต่ว่าโอเค
ต้นสีเสียดครับ
สีเสียด
เนี่ยสีเสียดที่มาผลปากแก้ปวดท้องแก้ไข้กินหมากเพราะอันนั้นคนทาครับ
คนทา
สีเสียด
อันนี้
สีเสียด
สีเสียด
แก้ปวดท้องอะไรนะคะ
แก้ปวดท้องคนแก่กินหมากเขาจะมาถูฟัน ใช่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียในช่องปากด้วยนะครับ ท้องเสียแก้ปวดท้องได้หลายอย่างนะครับสมานแผลบีบใส่แผลมาอาบต้มอาบก็ได้นะครับกินยาต้มอาบก็ได้
โอ้นี่ก็สีเสียดเด้อล่ะนี่ สีเสียดหมดเลย
เต็มคือสมุนไพรทั้งหมด
โอ้นี่ก็สีเสียด นี่ก็สีเสียดแม่นบ่พี่
จ้ะใช่
อ๋อนี่เด้อ
ส้มปล่อยไม่ใช่เหรอคะค่ะนี่
นี่อันนี้แม่อันนี้ก็สีเสียดแม่นบ่นี่เด้
เสียดใช่ไหมไม่ใช่
เอาบ่แม่นบ่
ฝางค่ะ
อ๋ออันนี้ฟาง
ต้นข้างหลังเออพี่อยากเห็นใบสีเสียดเนี่ยฮะเนี่ย
นี่บอกค่ะอ๋อใบเหมือนชะอมเล็กๆนี่เหรอ
นึกว่าส้มปล่อยไม่ใช่เหรอคะไม่ใช่ค่ะส้มปล่อยจะอีกแบบนึง
แบบนี้
ส้มปล่อยจะใบใหญ่กว่านี้
อันนี้คือฟางภูเขานะคะเด็กๆเขาบอกว่าน้ำเยอะใบเป็นแบบนี้ค่ะฟาง
นี้มีทุกคนที่เลย
ไหน
ยาดีมากนี่ครับสมัติสมัติใหญ่มีหลายอย่าง
น้ำ
ไม่ใช่สองฟ้าอย่างหนึ่งสอง
อันนี้อันหนึ่ง
ไม่ใช่มันมีสองฟ้ามีโป่งฟ้ามีหัสกุล
อันนี้อะไร
มันจะคล้ายกันหมดเลย
บ้านเขาสมัด
นี่
ใช่สมัด
แถววันใหญ่
สมัดสองฟ้าหัสกุลจะคล้ายกันหมดเลย
ใบนี่ใบนี่ซองใช้แดดสิเป็น
อันนี้ลูกสุกสีชมพู
อะไร
สมัด
สมัดเป็น
ถ้าสมัดใหญ่สีเหลืองถ้าสมัดเล็กจะสีชมพู
แต่สรรพคุณเหมือนกัน
สรรพคุณหัวเนี้ย
มันเป็นพวกกันรถ
เดี๋ยว
รถเม็ดร้อน
อุ้ยหอมอ่ะหอม
หรือเปล่า
ต้องขับรถ
นะครับ
ได้กินไหม
ดมเดี๋ยวเอามาตำใส่แผลที่ว่าที่เป็นแผลเชื้อราได้หมดเลย
แผลเชื้อรา
ใช่
เล็บเป็นเชื้อราได้ไหม
ได้หมดเลยครับได้หมดเลย
ขอรูปไปในสักใบนะโอ้ยอยู่นาเยอะ
มัน
ไปอยู่นาอีกแม่
ตำผสมใส่เหล้าขาว
ชื่นใจมันลูกหัวใจ
แต่ถ้าเปลือกใช่อันนี้
ต้นแดง
เนี่ยครับเปลือกต้มอาบ
ก็เลย
เนี่ย
ผมก็เลย
หมาแผลเชื้อรา
มันคืออะไร
แก้ปวดท้อง
แดง
ต้นแดงแต่ต้องใช้เปลือก
ต้มอาบเหรอคะ
แก้
แ
ไม่ใช่ครับเปลือกต้องเปลือกไม่ใช่เปลือกนะใช้ไม่ได้ต้องเปลือกที่ต้องผ่าออกครับใช่
เปลือกที่เป็นแบบอย่างนี้ตก
ข้างในไม่ได้ใช้ไม่ได้ครับต้องผ่าก่อนอย่างเดียวเพราะเขาจะมียาง
อ๋อต้องผ่าออกต้นแดง
ต้นอะไร
แดง
พ่อผู้ใหญ่คะเชิญทางนี้หน่อยค่ะ
ใช้เปลือก
อันนี้เขาเรียกตะคะ
อาจารย์ต้นแดงมันเป็นยา
อันนี้รู้สึกจะมีคนที่จะได้
ใส่เปลือก
พ่อผู้ใหญ่คะเชิญทางนี้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวแม่ต้นนั้นมันดูยากเดี๋ยวมันจะแป้งหน้า
อันนี้ตาแจ้งไหมคะ
ต้นแจง
แจงต้นแจง
หมอยาเรียกเองแต่นั้นใน
ปวดเขียวต้นเจียงบ้านเขาต้นเจียงนี่ครับต้นเจียง
ไม่ใช่ติ้วอ๋อติ้วบ่อ๋อติ้วค่ะติ้ว
แก้ปวดฟัน
ต้นเจียงครับผมบอกว่าเหตุยาสีฟันเนี่ยเจียงอะไรเอจอจาน
ปากดูใช่ไหมนี่อยากได้อันนี้นี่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 หมากไหมเนี่ย
ต้นยังเนี่ย
เสลดพังพรตัวผู้นี่แหละอยากได้
ผักเตี้ยว
แต่ถ้าในโคกเราต้นบ้านเราเขาเรียก
อันนี้ข้าวเย็นอะไรนะคะ
ข้าวเย็นใต้ครับบ้านเราเขาเรียกค้อนกระแตแต่นี่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่หัวข้อครับหัวข้ออีกอย่างหนึ่ง
ข้าวเย็นใต้
นี่ข้าวเย็นใต้
อ๋อดูใบมันสิ
อันนี้หัวจะประมาณ5 กิโลหัวใหญ่มากข้าวเย็นใต้กับยาหัวข้อคนละอย่างและสรรพคุณคนละอย่างกันอันนี้หัวแข็งมากอันนี้จะเป็นยาแก้ไข้เป็นยาอันนี้คือ ยาทุกชนิดน่ะเป็นยาแก้ไข้ยามะเร็งยาทุกอย่างจะต้องมีคอยกระแตเป็นหรือพอเย็นเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของตัวยาเป็นพยายาตัวนี้ต้องมีประกอบทุกยาครับ
ส่วนใหญ่เขาจะ
ครับ
บุกป่า
ป่า กินได้ครับอันนี้ลดน้ำหนักครับ
ป่าลดน้ำหนัก
ใช่
บุก ที่เป็นนี่
มังกรแก้อักเสบแก้ปวด
ย่างไฟแล้วมาเหยียบ
ย่างไฟแล้วเหยียบ
เหลือไปประกอบเป็นสมุนไพรที่ช่วยเกี่ยวกับพวกงูสวัสด์เริ่มไปแล้วได้
เกี่ยวกับงูสวัสด์
ยาเย็น
ดอกแดง
ไม่ใช่
หนึ่งดอก
ตามผสมกับเหล้าขาว
อันนี้
เดี๋ยว
อันนี้โลละ100
ใช่ครับ มันก็เริ่มเกิดมันคนไม่รู้ว่าไม่มีเห็นไหมมันเมื่อวานมันเกิด
จันนาเขาบอกว่าเป็นยามะเร็ง
ปลาไหลเผือก
แก้มะเร็งอีกแล้ว
ราก30เลยมันก็เริ่มเกิด ที่นกมันกินมันจะเกิดเต็มได้หมดแล้วครับดู
อ๋อปลาไหลเผือกก็กำลังเกิดนั่นน่ะ
30กันนี่อันนี้คือรากอุ้ยใบมันเป็นไอ้นั่นเนาะใบแปลกๆเนาะเหมือน
ใช่มันจะรู้เกิดผมตัดหญ้าโดนก็มีมันเด็กก็เกิดเองครับเพราะว่านกที่มันกินมันก็ร่วงเองในป่าเนี่ยเยอะมากครับ
กาบหอย
กาบหอยใหญ่นั่นคือเอามาต้มกินแก้ผิดสำแดงผิดกระบูแต่ผิดกับผัวกินไม่ได้นะครับนั่นนะ ต้มกันครั้งหนึ่งไม่ห้ามเกิน3ใบ แล้วก็เหมือนเดิม
กระบูน
ใช่ใหญ่ครับแต่มันอยู่ในร่มมันเลยเล็กแต่อยู่บ้านใหญ่มากอยู่บ้านอย่างนี้เลยครับอันนี้มันอยู่ในร่มครับ อันนั้นไอ้ที่เล็กนั่นกาบหอยแครงก็มีอยู่ข้างในกาบหอยแครงอยู่ข้างใน ต้นสำโรง
ตัวนี้
นี่มันขึ้นเองเฉย
สำโรงกับสมพงษ์
ไม่คนละอย่าง
คนละอย่าง
ต้มโหมันเปรี้ยว ต้มโหมันเปรี้ยวไม่ใช่เหรอต้มโหอ่ะ
ไม่ใช่ส้ม
เออต้มโหมันเปรี้ยว
บ้านผมอันเดียวกันสำโรงกับสมพงษ์
แก้เบาหวาน
ไม่ผูกเชือกเขาจะเหนียวมากแน่นมาก
เปลือกไปมัดยาคาได้สร้างบ้านได้
ครับ
อ๋อเชือกเขาไปมัด